คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เพื่อนพี่ๆน้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้า ในคลิปนี้เป็นแนวทางเลขสองตัวชุดใหญ่ไฟกระพริบ งวดที่ผ่านมาให้ไว้ก็เข้ามาเป็นกันเบิ้ลนะครับ แปดแปด นะครับ เข้าสองตัวบน ก็มาใช้กันต่อนะครับ ในงวดนี้ ตัวนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ ประมาณแปดงวดด้วยกันนะครับ ก็มีทั้งสองตัวบน สองตัวล่างนะครับ เข้าพร้อมกัน หรือจะเป็นสองตัวบนนะครับ หรือสองตัวล่าง งวดใดงวดหนึ่ง เลขใดเลขหนึ่งนะครับ ที่เข้ามา จากสูตรนี้นะครับ ที่เราใช้หลักร้อยบวกหน่วยบน บวกหน่วยบน บวกสิบล่าง บวกสอง บวกหนึ่ง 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 บวกสอง บวกหนึ่ง งวดที่ผ่านมาก็เข้าเป็นการเบิ้ลนะครับ เป็นสองตัวบน มาดูตัวอย่างกันนะครับ เราจะหาวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นตัวตั้ง วันที่หนึ่งออก หก หก เก้า หก แปด เจ็ด เลขท้ายสองตัว สาม หก บวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกสาม เจ็ดบวกสามได้สิบนะครับสิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกได้ยี่สิบสาม ขอใช้เลขสามนะครับไปบวกกับเลขคงที่ สามบวกสองคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบนะครับใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง ก็จะได้หกเลขนี้นะครับ นำทั้งหกเลขนะครับมาบินกันเป็นสองตัว เรียงจากน้อยไปมากนะครับก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หก เจ็ด หก แปด แล้วก็เจ็ด แปดนะครับ ทำกันเบิ้ลด้วยนะครับหกเลขนี้จะอยู่ข้างล่างนะครับกันเบิ้ล ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด สิบหกเมษายนนะครับไปดูผลกัน รางวัลที่หนึ่งออกสอง หก หก สอง สอง เจ็ดเลขท้ายสองตัวแปดห้า ในงวดนี้เข้ามาเป็นสองตัวล่างนะครับแปด ห้า ห้า แปด อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับไม่ใช่สูตรตรงๆนะครับเป็นสูตรโต ถูกต้องนะครับ อย่างงวดต่อไปนะครับหาวันที่สองพฤษภาคมนะครับใช้วันที่ สิบหกเมษายนเป็นตัวตั้ง วันที่หนึ่งออกสอง หก หก สอง สอง เจ็ดเลขท้ายสองตัวแปดห้า สองบวกเจ็ดบวกเจ็ด บวกแปด สองหลักร้อยนะครับเจ็ด สองตัวนี้คือ หน่วยบนแล้วก็เลขแปดเป็นสิบล่าง สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกแปด ยี่สิบสี่ ก็ใช้เลขสี่นะครับไปบวกเลขคงที่ สี่บวกสองคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดนะครับใช้เฉพาะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง ก็จะได้เลขดังนี้นะครับ หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง มาทวนสูตรกันอีกทีนะครับสูตรนี้ที่เราใช้นะครับเข้ามาแล้วแปดงวดด้วยกันนะครับ หลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างรวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่ บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกสองบวก นำหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัว ก็จะได้หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แล้วก็แปด เก้า กันเบิ้ลนะครับอยู่ข้างล่างนะครับหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า ไปดูผลกันนะครับวันที่สองพฤษภาคม รางวัลที่หนึ่งนะครับสอง หนึ่ง สาม สาม แปด แปดเลขท้ายสองตัวศูนย์หก แปด แปดนะครับ เข้ามาเป็นกันเบิ้ลนะครับจะเป็นสองตัวบนนะครับงวดที่ผ่านมา สองพฤษภาคมนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเลข จากสูตรนี้นะครับเราก็มาใช้กันต่อนะครับหาวันที่สิบหก มาดูสถิติกันแต่ละงวดกันก่อนนะครับ งวดไหนที่ไม่ได้แสดงตัวอย่างให้ดูนะครับก็ดูจากตรงนี้ได้นะครับเข้ามาทั้งหมดก็ แปดงวดด้วยกัน เรามาหาวันที่สิบหกพฤษภาคมกันเลยนะครับใช้วันที่สองพฤษภาคมเป็นตัวตั้ง ผลวันที่สองนะครับรางวัลที่หนึ่งออกสอง หนึ่ง สาม สาม แปด แปดเลขท้ายสองตัวศูนย์ หก สามนะครับหลักร้อย บวกแปดบวกแปด หน่วยบนบวกหน่วยบนแล้วก็บวกสิบล่างเลขศูนย์ สามบวกแปดบวกแปดบวกศูนย์ ลงก็ได้สิบเก้านะครับก็ใช้เลขเก้าไปบวกเลขคงที่ เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดใช้เฉพาะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก แล้วก็หกนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ดนะครับนำทั้งหกเลขไปวินกันเป็นสองตัว ก็จะได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ด แล้วก็หก เจ็ด การเบิ้ลนะครับอยู่ข้างล่าง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ หก หก เจ็ด เจ็ด ครบแล้วนะครับของวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ สรุปนะครับเลขสองตัวชุดใหญ่ไฟกระพริบงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะได้ตัวเลขชุดนี้นะครับเป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน เข้ามาก็รวมกันประมาณแปดงวดด้วยกันแล้วนะครับสูตรนี้ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุดใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้นะครับทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ